สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมนั่งรถผ่านกองบินหก อยากทำคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับพระสมเด็จปลอมที่ใช้สารเคมีหรือน้ำยาเคมีที่ทำให้พระดูเก่านะครับ ผมไปพบนะครับ และไปไปปรึกษาผู้รู้นะและอ่านจากตำรา ได้ไปเห็นของจริงที่เป็นพระดูเหมือนเก่า เขาบอกว่าเก่าจากน้ำยาเคมี จะเห็นชัดเจนถึงความแตกต่างระหว่างความเก่าจริงที่เป็นธรรมชาติ กับความเก่าโดยน้ำยาเคมีนะครับ ประเด็นนี้เป็นการยากเหลือเกินที่จะบรรยายด้วยคำพูด ต้องเห็นของของจริงๆ แล้วเปรียบเทียบนะด้วยสายตาของตัวท่านเอง จะเห็นเลยว่าพระที่เก่าโดยธรรมชาติ จะมีความแตกต่างจากพระที่เก่าโดยน้ำยาเคมีอย่างชัดเจน เช่น รอยยุบ รอยย่น รอยแยก หรือนะครับ มวลสาร หรือความหนึกนุ่ม ความมันเนียนนะครับ เก่าโดยธรรมชาติ จะมีความหนึกนุ่ม ความมันเนียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านำมาแขวนนะ ได้รับไอเหงื่อนะ ความร้อนอุณหภูมิของร่างกาย เนื้อจะยิ่งสวย
อืมอืม
ดูจัด ดูหนึกนุ่ม
เมืองเป็นทหาร
ต่างจากพระที่เก่าโดย
แม่ฝาก
น้ำยาเคมีนะครับ
อืม
จะมีความแตกต่างกันชัดเจน
น้องอุ่นนี่ตอนนั้นเขาจีบใครนะในเนี้ย
ถ้าสมาชิกเรา
ในซีไอไม่ได้จีบเหรอ
นะครับ ฟังจากคำพูดไม่มีทางรู้เลยว่าอันไหนเก่าจากน้ำยาเคมีหรือเก่าตามธรรมชาติ จนกว่า อันนี้ผมขอโทษนะ จนกว่าท่านจะได้หยิบสององค์ที่เก่าธรรมชาติกับเก่าเคมีมาวางคู่กันแล้วส่องเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นชัดเจน อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ปรามาสสมาชิกนะครับ อันนี้ผู้รู้เขาบอกผมมาว่าคุณไม่มีทางรู้ได้ ถ้าคุณไม่ได้หยิบมาส่องเปรียบเทียบกัน แต่ถ้าเกิดรู้แล้วส่องเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ต่อไปไปเห็นของที่เป็นเก่าธรรมชาติกับเก่าเคมีเนี่ย ก็จะเข้าใจนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งรถไปที่ดอนเมืองส สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็ คลิปนี้น่าจะทำสั้นๆนะครับเพื่อ เป็นการแชร์ความรู้ที่ได้รับมาสวัสดีครับ